การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสอย่างต่อเนื่องของญี่ปุ่น ทางด้านการผลิต ความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือนักธุรกิจ ผลกำไรของบริษัทจดทะเบียน การส่งออก ถือเป็นตัวการันตีความสำเร็จของอาเบะโนมิก มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านธนูสามดอก ทั้งการอัดฉีดสภาพคล่องในลักษณะเดียวกับมาตรการ คิว อี ของสหรัฐ แผนการสร้างสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ การเพิ่มจำนวนและประสิทธิภาพของแรงงาน เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมผู้สูงอายุ ได้กระตุ้นอัตราการเติบโตท่ามกลางปัจจัยที่ท้าทายอย่างต่อเนื่องให้แก่เศรษฐกิจของญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นมีปัญหาหลายอย่างนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ฟองสบู่แตกในปีประมาณ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับนโยบายการเงินและนโยบายการคลังในช่วงที่อดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาตรงจุดของโครงสร้างของเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้อย่างอย่างอย่างมีประสิทธิภาพที่ผ่านมาในบางช่วงก็อาจจะดีขึ้นมาแล้วก็แย่ลงไปอีกนะครับแต่ด้วยธนูสามดอกตรงนี้น่าจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับประเด็นของญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาอยู่ สามสี่ เรื่องที่ทุกคนพูดกันมาในหลายๆสิบปี หนึ่ง เศรษฐกิจถดถอย สอง ไม่มีเงินเฟ้อ เงินฝืดสินค้า ราคาสินค้าลดลง ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนโตไม่ดีเพราะว่าค่าเงินเยนแข็ง
โอกาสการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่น ถือว่ามีความได้เปรียบมากกว่าไทย หลังค่าเงินเยนอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา ท่ามกลางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก สร้างความต้องการสินค้าคุณภาพจากญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อย ผลักดันผลประกอบการของบริษัทชั้นนำด้านการส่งออกของญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี ขณะที่ พี อี ในปัจจุบันอยู่ที่ระดับ สิบห้าถึงสิบหก เท่า ยังมีโอกาสหนุนการเติบโตของตลาดหุ้นนิเคอิได้อีกมากค่ะปัจจุบันบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมไปถึงโบรกเกอร์ เปิดเสนอช่องทางการลงทุนรับอานิสงส์เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวของญี่ปุ่น แต่นักลงทุนควรประเมินความเสี่ยงด้านอื่นๆ ที่อาจจะไม่เป็นตามที่คาดเอาไว้ หากเศรษฐกิจโลกไม่ฟื้น ค่าเงินดอลลาร์ไม่แข็งค่าตามความคาดหวัง หากแต่มีจำนวนผู้ใช้แรงงานมีงานทำในอัตราที่เพิ่มขึ้น ก็มีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีได้ค่ะ